เบียร์ เป็นนักเรียนห้องม.4/1 เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเพื่อนเลย แต่เพื่อนๆของเขาก็ยังคบเขาเป็นเพื่อนตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง
เบียร์ลอกการบ้านหน่อยดิ
วิชาอะไรวะ
คณิตอ่ะ
ครูคณิตครูอดีเนี่ยนะ
เออลอกหน่อย
ง่ายมาก
ง่ายบ้าเลยวะ
มึงไม่ได้ฟังครูสอนใช่ป่ะ
ฟัง
แล้วฟังทำไมถึงทำไม่ได้
กูงงอ่ะ
ครูอดีเขาสอนดีนะเว้ย
ที่กูทำไม่ได้กูขอลอกแป๊บเดียวเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้ของครูอดีนี่ไม่ได้เลย
เนี่ยเออตกลงมึงไม่ให้กูลอกใช่ปะ
ถ้าครูเขาทำโทษกูอ่ะ
ไม่ให้กูลอกใช่ไหม
ครูยิ่งจับผิดอยู่นะเว้ย
เออมึงไม่ให้กูลอกใช่ปะล่ะ
เออไม่ได้
เออได้มึงจำไว้นะจำไว้นะที่ถามลอกหน่อยกูหน่อย คณิตเออ เนี่ยเห็นว่าเพื่อนต้องให้ลอกกันได้เว้ย
เพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนกู
เออ เอา
ไปกินข้าวเถอะ
กินอะไรวะ
ข้าว
เออไป แล้วเรียนต่อไปวิชาอะไรวะ
ของ
คอม ห้องพลาไม่ใช่ก่อนเหรอวะ ห้องพลา
เร็วดิเต้ย
ไม่ดิ
ไอเบียร์เร็วดิ เอ้ยนี่กินอะไรดีวะ จะไปรู้เหรอ ลงไปหา อะไรกินข้างล่างได้ หาไอเบียร์ด้วยนะ ปล่อยมันไปเถอะ
อ้าวนิดมาพอดีเลยครูกำลังจะวานเธอ ให้เธอไปบอกเพื่อนว่าให้ทำการบ้านหน้านี้มานะพรุ่งนี้นะทำการบ้านหน้านี้มาด้วยเดี๋ยวในชั้นครูจะตรวจอย่าลืมนะหน้า50นะขอบใจมากนะจ๊ะ
วันต่อมา เบียร์เอางานที่ครูสั่งเมื่อวานไปส่ง เฮ้ย ทำไมเบียร์แม่งส่งงานอยู่คนเดียววะ
เอออยากได้คะแนนคนเดียวเหรอวะ เออ นั่นดิ
แม่งเนาะ เฮ้ยเบียร์ทำไมมึงส่งงานคนแรกวะ
เอา กูบอกพวกมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อไหร่
ตอนเมื่อเย็นไง
กูไม่ได้ยินอ่ะ
อย่าแถเลยปะ
ไม่มีอ่ะมึงถามทุกคนได้เลยมีใครรู้ป่ะ
ถ้ากูบอกแล้วว่าพวกมึงทำได้กันปะล่ะ
ไม่อ่ะก็มึงไม่ได้บอกอ่ะมึงรู้มึงได้อยู่คนเดียวอ่ะ
กูได้ยิน
อย่าแถเลยปะ
คนอื่นนี้มึงเห็นอะไรคนอื่นบ้างป่ะคะแนนมันก็น้อยนะเว้ย
อะไรของพวกเองวะ
ลูกค้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้ะเกด เป็นไงบ้างคะ
จะมาปรึกษาค่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วให้เบียร์เข้าใจคำว่าสามัคคีค่ะ
แล้วเรื่องเป็นไงกันล่ะ ครูคิดได้ละครูว่าเราคงต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะ
ค่ะนักเรียนคะคาบนี้นะคะ ครูมีกิจกรรมหนึ่งให้นักเรียนทำนะคะคือกิจกรรมกระจกเงานะกิจกรรมกระจกเงา นักเรียนเขียนชื่อตัวเองลงในกระดาษแผ่นนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะส่งกระดาษแผ่นนี้ให้เพื่อนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรา นะคะ
เพื่อนๆอยากให้เบียร์นึกถึงเพื่อนๆบ้าง จึงร่วมกันเขียนชื่อของตัวเองลงไปในกระดาษ เพื่อให้เบียร์รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง แต่ยังมีเพื่อนๆอยู่ แต่เมื่อเบียร์เห็นกระดาษก็ยังไม่เข้าใจ จึงนำกระดาษกลับไปคิดที่บ้าน จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น
เคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอ ชีวิตก็มีคร
เฮ้ยเพื่อน
บแล้วทุกอย่าง
ในที่สุดเบียร์ก็ได้เข้าใจความหมายของคำว่าเพื่อน
ทำทุกวันที่มีงด
ที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อนเท่านั้น แต่หมายถึงความรักความสามัคคีในห้อง
ด้วยกันเชื่อวันดีๆ มันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
นี่เลยแล้วคอมพิวเตอร์
เริ่มแล้วนะ เอายังเอาหรือยัง
กำลังทำเลย
ถ่ายอยู่นะจะเอา behind the scene วะ
เออก็พูดมาก็พูดมาดิ
ถ่ายอยู่ behind the scene
ของใครวะ
ยังมี behind the scene ด้วย
ฉีกแม่ง
ใจเย็นเย็น
อุ้ย
ใช่ของกูอ่ะ ของใคร
กูไม่เกี่ยวแล้ว
อันนี้ของใครเบส เบสของมึง ของมึงอ่ะ
พูดแหละ
เออ
ทำอะไรมึง
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำอะไรวะ
มีอะไรเออ
ถ่ายยังบอส
ฉีกกระดาษมึงอะ
อันไหนอันใหม่อ่ะนะ จะเริ่มแล้วนะเก็บตัวพร้อมยัง เร็วไวๆดิ
แคปเปอร์เราเว้นสัก5 วิแล้วค่อย speed
เริ่มแล้วนะ1 2 3
เหมือนเก่าเธอทำให้ถนน ก็จะสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทาง
ไอ้แอปมึงไม่เข้าเหรอวะเดี๋ยวก็มาบ่นอีก ไป เฮ้ยถ่ายอยู่ปะวะ
ไปทุกอย่าง